และด้านในศาลาจตุรมุขหน้าพระมหาธาตุเจดีย์มงคล
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องเที่ยวกันมั้ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมเราอยู่กันที่วัดตะโกนะครับผมวัดหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับผมอยู่ภาชีแล้วนะครับผมเราข้ามข้ามอำเภอมาเป็นที่ร้อยจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็สำหรับตอนนี้เราอยู่ภายในวัดนะครับผมก่อนก่อนที่จะเข้ามานะครับผมเราจะเจอด่านป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับผมจะมีจุดคัดกรองอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับผมที่ตรงนู้น แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาภายในวัดแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปดู บรรยากาศภายในวัดนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
ไปกราบหลวงพ่อร่างหลวงพ่ออยู่ข้างใน
ด้านหลังเรา ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในก่อนไปเลย let's go ร้อน
ตอนนี้อยู่ภายในพระมหาเจดีย์หลวงพ่อรวยนะเขาเรียกอะไรนะพระมหาเจดีย์ปราสาททิโกนะครับของหลวงพ่อรวยตอนนี้สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับอยู่ตรงด้านหน้าเรานะครับ
ครับผม ใช่ครับ
มี เขาเรียกอะไรอะคณะศรัทธาญาติโยมเยอะมากเลยครับวันนี้เต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ
มีคนเยอะมากครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูคน
ใช่
เออคนเยอะมากนะครับผม เรากำลังขึ้นไป ชั้นสอง
ชั้นสอง ของ มหาเจดีย์ครับ ค่อยๆขึ้นมา เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่อยๆมา
อุ้ยสวยอ่ะ สำหรับตรงนี้เป็นชั้นสอง
เป็น พระพุทธรูปมรกตทำจากหยกครับเป็นหยกทั้งองค์เลย องค์ใหญ่ด้วยสวยงาม
บริเวณภายในวัดคือกว้างมากครับ
นี่มุม กว้างมากครับตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอนี่ด้วยเราเจอพญานาคสีขาวพญานาคเผือก
พญานาคสีขาวสวยมากเลย
พญานาคเผือก
ไอ้มุมนี้สวยอะ มีต้นไม้ขนาดข้าง
ตรงนี้เป็นส่วนของ
โอ้พญานาค
ศาลากลางน้ำปะ
ล้อมเลยใช่ มีศาลาอยู่ทรงไทยครับศาลาทรงไทยอยู่กลางน้ำลายล้อมด้วย
อืม พญานาคนี่ครับผมสองข้างทาง
พญานาค องค์สีขาวนะครับ สวยงามมากเลย
นี่ครับผมบรรยากาศดีนะครับผมตอนนี้แดดแดดหุบแล้วนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มหุบแล้ว
มีปลาด้วย
อ๋อมีปลาด้วยนี่ครับทุกคน มีปลาด้วย คือให้
โอ้ปลาตัวใหญ่
ไหนนะ
ก็ไหนอยู่แต่นั้น
มันน่าจะมีให้อาหารปลาระวังนะระวัง
ห้าหมื่นห้านะครับเลท
ตรงนี้จะเป็นโซนเป็นโซนพักเครื่องใช่ปะ
เป็นพระ เป็นพระของหลวงพ่อนะครับ มีทุกรุ่นอะหลากหลายเลย ก็ ก็เลือกชมกันตามอัธยาศัยนะครับ
ก็ยาว
แล้วแล้วแต่นี่ครับแล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าราคาค่อนข้างแรง แรงมากเลยอะ
ก็ยาวแต่นู่นนะผมยันถึงนู่นเลยครับ
สี่หมื่นครับ <laughs> อย่างน้อยๆก็สี่หมื่นอะ
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสำหรับ วัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้าก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจะพาไปที่อื่นอีกนะครับผมไว้ติดตามไว้เราไว้เรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันจ้ะบ๊ายบายอีกคลิปแค่นี้แหละ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดติดตามเที่ยวกันมั้ยได้ที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ
ยังไงครับ
อ๋อหารถไม่เจอครับ
ชิ้นหมูไหมคะ
คือตอนมาเขาให้เดินมาข้างหลังเราไม่มาไงเราไปข้างหน้าแต่ขากลับจะกลับทางข้างหลังหาไม่เจอครับ
หารถไม่เจอ
ใช่ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ย
บ้าบอ
ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ
เออยังร้อน
เดี๋ยวก็เจอเพราะยังไงมองเห็นเจดีย์อยู่ไม่หลงครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นโซนข้างหลังหรือข้างๆก็ไม่รู้เนาะที่ออกมาแล้วมันจะมีจะมีร้านค้าเต็มเลยนะครับอาหารการกินนี่ไม่ต้องห่วงเลย
มีของขายเพียบ ตูนตูน นี่เปล่าอ่ะ <laughs> เนี่ย
ก็กลับทางเดิมวันนี้แหละ
ไปเราไปทางเดิมกันดีกว่าเราอะ
นี่ไงรูนี้เนี่ย
เออใช่
ที่เขาจะให้เรามา
รูนี้เนี่ย
รูเนี้ยครับที่เขาจะให้เรามาเราผิดรูไปข้างหน้าดีกว่าตัว
ไป หารถไม่เจอครับทุกคน บ้าบอ
นี่เรา
บริเวณพื้นที่วัดนี่คือแบบใหญ่มากทุกคน มีของขายตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ทั้งข้างๆทั้งข้างหน้าทั้งในวัดคือมีของขายเพียบเลย
กอไผ่ เข้าไปซอยน้อยๆเมื่อกี้
อ่า เจอยัง เจอวัดยัง
เจอแล้วนี่
ไหนครับ
นี่ครับเลี้ยวข้างหน้านี่แล้ว
<laughs>
ใช่จริงๆไอ้ซอยเล็กก็มี
เออซอยเล็ก
ไอซอยเล็กเมื่อกี้ไอซอยเล็กๆนั่นน่ะ แต่เราไปซอยใหญ่ไงก็เลย
ก็ว่าอยู่มัน
ข้ามคลองไม่ได้
อ๋ออ๋ออยู่ฝั่งนู้นไงที่เราโผล่ทะลุออกมาเราต้องเดินอ้อมฝั่งนี้
ก็ว่าอยู่มันเห็นไอ้ร้านรังไอ้ก๋วยเตี๋ยวรังสิตนั่นแหละ
อะไรนะ
ไม่เห็นไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรตรงนั้น
เออ
เอาเมื่อกี้เราก็มาโผล่ตรงนี้นี่หว่า
ใช่
เออก็จะถึงอยู่แล้วนี่หว่าเดินย้อนกลับไปอีก โอ้ยตายแล้ว งง มาจนถึงนี่แล้วมันหาไม่เจออ่ะ นี่ไงเมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
แล้วเราก็เดินย้อนกลับไปอีกครับ
ไปถึงรถแล้ว
เย้
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้
ดูเปียกดูเปียก
โอ้โหเป็ดเหงื่อ